เราจะเรียกว่าเสด็จแม่ของพวกเราก็ว่าได้นะ เป็น พระประวัติหรือพระราชประวัติและก็พระราชภารกิจของพระองค์ที่ได้นำ ที่ รายการได้นำมากล่าวให้ญาติโยมรับฟังพอคร่าวๆ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว ญาติโยมก็จะได้เห็นแต่คำกรอนได้อ่านสดุดี ได้อ่านคำกรอนสดุดีของพระองค์ ที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยที่มีความสามารถในเรื่องการแต่งชั้นโครงกาบกลอน ถวายพระองค์อยู่เป็นประจำแต่ว่าพระราชประวัตินั้นเราก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้นะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยจะมีใคร มาอ่านให้ให้ให้เรารับฟังบ้าง ก็เลยถือโอกาสนี้นำพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระองค์มากล่าวไว้เข้ามาสู่บรรยากาศของการจัดรายการ ธรรมะบนเว็บไซต์สมัชชาสงฆ์ไทยเรา ต่อมาก็มาพูดถึงเรื่องเกี่ยว